โอเคนะคะ เรามาต่อเรื่องจิตวิทยาศาสตร์นะคะ จิตวิทยาศาสตร์ก่อนที่จะมาต่อเรื่องจิตวิทยาศาสตร์นะคะ น้องๆคิดว่าจิตวิทยาศาสตร์คืออะไร ไหนดูสิ จิตวิทยาศาสตร์คืออะไร จิตวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไรลูก หมายถึง ลักษณะลูกนิสัย ลักษณะนิสัยของบุคคลนะคะ ก็คือลักษณะของนิสัยของนักวิทยาศาสตร์นั่นเองใช่ไหมลูกนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการศึกษาและหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราได้ศึกษามาลูกนะ พูดลักษณะนิสัยของบุคคลว่าต้องเป็นคนอย่างไร วันนี้นะคะมี 6 วิธีหรือ 6 นิสัยที่จิตวิทยาศาสตร์ หรือนักวิทยาศาสตร์ต้องมีนะคะลูกนะ 1 ก็คือในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ ความรับผิดชอบนะคะ ความรับผิดชอบในที่นี้จะหมายถึงการตรงต่อเวลาด้วยนะคะ การรับผิดชอบหมายถึงการที่เหมือนว่าเราทำงานเป็นกลุ่มหรือทำงานคนเดียวก็แล้วแต่น้องๆต้อง รับผิดชอบงานหรือทำงานในหน้าที่ของน้องนะคะ จนกระทั่งประสบผลสำเร็จนะคะ พยายามหาความรู้นะคะ เพื่อจะทำให้งานของเราที่ได้รับมอบหมายมานะคะ ประสบความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมายนั่นเอง อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างว่า สมมุตินะคะ น้องๆจะทำโครงงาน เรื่อง ทำโครงงานเรื่อง การทำสบู่สมมุตินะ การทำโครงงานเรื่องการทำสบู่สมมุตินะคะ น้องๆได้รับหน้าที่มอบหมายคือน้องบางคนนะคะ มีหน้าที่ไปพิมพ์งาน พิมพ์เอกสารนะคะ น้องบางคนนะคะ ในกลุ่มสมมุติว่ามี 5 คนนะคะ 1 ทำหน้าที่ไป พิมพ์งานเอกสาร อันที่2นะคะ แบ่งหน้าที่การไปทำอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปสำรวจนะคะว่าไปซื้อของนะคะ ไปซื้อของง่ายๆนะ ไปซื้อของเพื่อมาทำสบู่นะคะ คนที่3อาจจะรับผิดชอบในเรื่องของการนำเสนอสมมุตินะคะ การนำเสนอข้อมูลนะคะ เพราะว่าอะไรเงี้ย คือลักษณะแบบเนี้ยงานที่รับผิดชอบเนี่ยน้องๆต้องทำให้เกิดประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่ที่จะรับผิดชอบนั้นๆ ในการที่จะทำงานเป็นกลุ่ม หรือแม้กระทั่งการทำงานคนเดียวก็แล้วแต่คุณครูบอกว่างานนี้ต้องส่งวันที่ เท่านั้นเท่านี้ แต่น้องๆไม่สามารถที่จะมาส่งงานตามที่คุณครูบอกได้ แบบนี้ถือว่าน้องๆยังไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองนะ ที่ได้รับงานที่ได้รับมอบหมายไปแล้วนะคะ แบบนี้เป็นต้น ข้อที่2ก็คือน้องๆต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน หมายความว่าไม่ย่อท้อนะคะ ต่ออุปสรรคต่างๆนะคะ แม้ว่า เรื่องที่น้องๆได้รับมอบหมายมานะคะ น้องๆอาจจะไม่ถนัดและยังไม่เคยทำมาก็แล้วแต่นะคะ น้องๆต้องศึกษาหาความรู้ มีความมุ่งมั่น มีความอดทนนะ มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ในการที่จะทำให้งานนั้นมีความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ อันนี้ก็คือน้องๆต้องมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะคะ ข้อที่3ก็คือความสนใจใฝ่เรียนรู้ นั่นหมายความว่าเมื่อน้องๆได้รับงานที่ได้รับมอบหมายมาแล้ว หรือน้องๆมีความสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่น้องๆต้องการนะคะ ที่น้องๆต้องการหรือที่คุณครูต้องการนะคะ น้องๆต้องรู้จักสนใจใฝ่ใจหาศึกษาหาข้อมูล สอบถามผู้ที่รู้นะคะ เสิร์ชหางานในอินเทอร์เน็ตนะ งานวิจัยนะคะ หรือปรึกษาผู้ที่เคยทำ เคยได้รับทำงานแบบนี้มานะคะ อันนี้ใฝ่ใจใฝ่เรียนรู้นะคะ ไม่ใช่ โอ้ นี่ฉันไม่รู้นะ ฉันไม่ทำ เพราะฉันไม่รู้นะคะ ไม่ทำ ไม่ขวนขวายแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่4ก็คือต้องเป็นคนช่างสังเกตนะคะ สงสัยนะคะ ต้องเป็นคนช่างสังเกตและสงสัย หมายความว่าอย่างไร เหมือนเซอร์ไอแซคนิวตันไงลูกนะ เขาเป็นคนช่างสังเกตนะคะ เป็นคนสงสัยนะคะ เป็นคนช่างสังเกต หมายถึงว่าเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ที่รู้สึกว่าเป็นที่น่าสนใจของตัวเอง และมีผลกระทบต่อตัวเอง สังคมและประเทศชาติ แม้กระทั่งในโลกนะคะ น้องๆสังเกตซิตอนนี้ทำไมโลกของเราถึงร้อนขึ้น มันเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันเขาก็สังเกตของเขาเหมือนกัน เขาสังเกตว่าเวลาเขาโยนของขึ้นไป บนท้องฟ้า เขาอยากให้มันลอย แต่ทำไมมันไม่ลอย ทำไมมันตกลงมาข้างล่าง ทุกสิ่งอย่างแบบเนี้ยเป็นต้น ทำให้เขาเนี่ยเกิดความสงสัย พอสังเกตแล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันทำไม ทำไม ทำไม แบบนี้เป็นต้นนะ พอสังเกตแล้วเขาทำไงต่อนะลูกนะ เขาทำไงต่อ เกิดการทดอะไรลูก ฝ่ายสนใจ ฝ่ายเรียนรู้ที่จะศึกษาเรื่องนั้นๆ มีการทดลองเป็นร้อยเป็นพันรอบนะลูกนะ คำนวณนะลูกนะ เป็นร้อยเป็นพันรอบกว่าจะรู้ว่าจริงๆแล้วโลกของเราเนี่ยมีแรงดึงดูดหรือว่ามีแรงโน้มถ่วงที่ทำให้วัตถุต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝนหรือไม่ว่าจะเป็นอุกกาบาตอะไรก็แล้วแต่นะ ที่ตกลงมาเนี่ยนะโลกจะดึงดูดมาหาเราได้ทุกอันเลย เพราะว่าโลกของเรามีแรงอะไรลูกดึงดูดนะคะ น้ำตกอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมลูกนะ ต่อไปการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ หมายความว่าเวลาทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะ น้องๆต้องเสนอแสดงความคิดเห็นนะคะ ในสิ่งที่น้องๆคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะ ต่อเพื่อนร่วมงานต่อกลุ่มของเราทำให้กลุ่มของเราประสบความสำเร็จนะคะทำให้กลุ่มของเรา วิจัยหรือโครงงานของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ทำให้ ไม่ใช่ร่วมงานกับเพื่อนนะคะ ชวนเพื่อนทะเลถลายนะคะ งานก็ไม่เสร็จแบบนี้เป็นต้น ความละเอียดรอบคอบ หมายความว่าน้องๆเวลาวัดหรือเวลาคำนวณอะไรก็แล้วแต่นะคะ น้องๆต้องมีความละเอียดในเครื่องมือนะคะ มีความละเอียดในการคิดคำนวณต่างๆนะคะ น้องๆถึงจะสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ ความละเอียดรอบคอบไม่จำเป็นต้องเกิดจากการคำนวณเท่านั้น อันนี้พี่ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เวลาน้องทำงานที่เกี่ยวกับสารเคมีนะคะ น้องๆต้องมีความรอบคอบ คือต้องใส่ถุงมือ ใส่ผ้าปิดปากนะคะ แล้วก็ใส่ชุดกราว หรือว่าชุดที่ครอบคลุม เวลาสารเคมีหกเลอะเราเนี่ยเป็นอันตราย อย่างเงี้ย พอเวลาโดนสารเคมีปุ๊บเนี่ย น้องๆควรจะทำความสะอาดหรือดูแลร่างกายเราอย่างไร อันนี้ต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะ แบบนี้เป็นต้น อันนี้คือจิตวิทยาศาสตร์หลักๆนะคะ ที่นักวิทยาศาสตร์พึงมี ต่อไปพี่แนนมาแนะนำนักวิทยาศาสตร์ต่อนะ นักวิทยาศาสตร์นะคะ คนแรกฝั่งซ้ายมือก็คือเกเกอร์เมนเดลนะคะ เกเกอร์เมนเดล น้องๆจะได้รู้จักในชั้นป.6 นะคะ เพราะเขาคือบิดาแห่งพันธุศาสตร์นะคะ น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมนะคะ ต่างๆในชั้นป.6 ก็จะได้รู้จักเกเกอร์เมนเดลแน่นอน หรือชั้นป.5 ในเรื่องของพันธุกรรม น้องๆก็อาจจะได้เห็นเขาเป็นบางครั้งบางคราบ้างแล้วนะคะ หมายถึงว่าไม่ใช่เห็นตัวเป็นๆนะลูกนะ ถ้าเห็นตัวเป็นๆแล้วก็ เห็นในหนังสือก็พอนะคะลูกเห็นจากบทเรียนนะลูกเนาะนะเขาสามารถคิดค้นนะพบกฎการถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ว่าพันธุกรรมเนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่แสดงออกมาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากบรรพบุรุษของเรานะคะ ก็ได้อย่างเช่นในเรื่องของตาบอดสีส่วนสูง ลักษณะ จมูกนะคะ ลักษณะเส้นผมแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่เกเกอร์มันเดลเนี่ยเขาจะศึกษาที่เขาศึกษาที่เรานำมาใช้เนี่ยคือต้นถั่วลันเตานะคะ ต้นถั่วลันเตา ต่อไปคนขวามือของเราที่พี่พูดอยู่เสมอเลยนะคะเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะนิวตันเนี่ยอย่างนิวตันคือหน่วยของแรงใช่ไหมลูกเขาให้เกียรติคนนี้เลยนะคะเพราะเขาเป็นคนคิดค้นเรื่องของแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองผลงานโดดเด่นนะก็คือกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันและแรงโน้มถ่วงนะสากลของโลกก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะน้องๆจะได้ไปเรียนกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเนี่ยในมัธยมศึกษาปีที่ 3 อย่างเข้มข้นกับพี่แนนอีกเหมือนกันนะคะลูกนะ โอเคพอจะรู้นักวิทยาศาสตร์กันคร่าวๆแล้วนะยังมีอีกหลายคนนะลูกที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นฟาราเดย์ เป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะนิวตันใช่ไหมลูกเกี่ยวกับตาราง ไม่ใช่นิวตันไอ ดอลตันนะคะเกี่ยวกับ ตารางธาตุนะคะเกี่ยวกับธาตุนั่นเองนะคะอีกหลายคนมากๆเลยนะคะลูกเดี๋ยวค่อยศึกษาค่อยๆศึกษาไปนะคะ ไปต่อนะ มาถึงเรื่องของแบบฝึกหัดโอเคก่อนจะไปแบบฝึกหัดนะคะน้องๆต้องทบทวนก่อนไม่งั้นการทำแบบฝึกหัดของน้องๆเนี่ยจะได้คะแนนน้อยแล้วก็จะความถ้าหนูเรียนแล้วไม่ทบทวนเนี่ยเหมือนว่าสมองของเราเนี่ยมันยังไม่ทันจัดระบบจำแนกหมวดหมู่ใช่ไหมลูกเวลาเราจะดึงมาใช้เนี่ยมันจะไม่รู้ว่าจะดึงส่วนไหนมาใช้ดีเพราะฉะนั้นเวลาเรียนที่จะให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเรียนเสร็จแล้วน้องๆต้องไป ทำความเข้าใจ ในแบบของตัวเองอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อจะ ได้ ดึงข้อมูลมาใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็อย่างถูกต้องอย่างเช่นตอนนี้น้องๆเรียนเรื่องของ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ1มีอะไรลูกกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีวิธีทางวิทยาศาสตร์อันที่2ก็คือ กระบวนการอันที่3ก็คือจิตวิทยาศาสตร์ใช่ไหมลูกนะที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้หนูก็ต้องไปแยกอีกว่า วิธีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีอะไรบ้างวิธีทางวิทยาศาสตร์ก็จะมีทั้งหมด5ขั้นตอนมีอะไรบ้างลูก1 1อะไรลูก5ขั้นตอน1ก็คือการตั้ง ข้อสงสัยการตั้งปัญหานะคะในสิ่งที่เราสงสัยอันที่2คือตั้งสมมติฐานใช่ไหมคะอันที่3ก็คือ รวบรวมข้อมูลใช่ไหมคะลูกอันที่4ก็คือวิเคราะห์ข้อมูลอันที่5ก็คืออะไรลูกอันที่5สรุปผลการทดลองนั่นเองโอเคไหมคะลูกนะ พอจะได้ไหมนะนี่คือวิธีทางวิทยาศาสตร์นะคะ อ้าวต่อไปลูกถ้าเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะมี2ขั้นตอนก็คือเป็นยังไงลูกขั้นพื้นฐานกับขั้นอะไรลูกขั้นสูงใช่ไหมลูกขั้นพื้นฐานก็จะแยกออกไปนะคะขั้นพื้นฐานก็คือช่างสังเกตเป็นคนช่างสังเกตใช่ไหมลูกนะ จำนวนใช่ไหมลูกนะในการคิดคำนวณได้การกำหนดนะคะลำดับขั้นตอนได้แบบนี้เป็นต้นนะคะน้องๆก็คิดมาว่ามีอะไรบ้างส่วนขั้นสูงน้องๆต้องรู้ในเรื่องของตัวแปรต่างๆใช่ไหมลูกนะตัวแปรอันไหนตัวแปรควบคุมอันไหนตัวแปรต้นอันไหนตัวแปรตามนะพอจะนึกออกไหมแล้วก็อันที่3ก็คือจิตวิทยาศาสตร์ก็คือลักษณะนิสัยของนักวิทยาศาสตร์ก็จะมีอะไรบ้างลูกนักวิทยาศาสตร์มีช่างสังเกตใช่ไหมลูกช่างสงสัยใช่ไหมลูกใฝ่ใจมีความรับผิดชอบอะไรที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี้นะน้องๆสามารถไปนึกแล้วก็นั่งสรุปเป็นของตัวเองอีกทีหนึ่งก็ได้เพื่อให้สมองเราจำให้เป็นระบบนั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดเรื่อง กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือข้อ1วิทยาศาสตร์หมายถึงอะไรลูกวิทยาศาสตร์พี่บอกละหมายถึงที่อะไรลูกสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินี่แหละนะที่ต้องมีอะไรลูกมีการจัดระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นเหตุเป็นผลนะคะมีอะไรบ้างมาดูกอไก่ความรู้ที่แสดงหรือพิสูจน์ได้ว่าถูกต้อง เป็นความจริงนะวิทยาศาสตร์จริงหรือเปล่า เนี่ยมีได้รับการอะไรมาแล้วความรู้ที่แสดงหรือพิสูจน์ได้แล้วว่าถูกต้องหรือเป็นความจริงอันนี้ก็ถูกไงลูกนะอันนี้ก็ถูกใช่ป่ะอันนี้ก็ถูก ความรู้ที่ได้จากการสังเกตและค้นคว้าเขาสังเกตใช่ไหมลูกค้นคว้าจนเป็นหลักฐานและเหตุผลใช่ไหมลูกใช่ลูกทำไมจะไม่ใช่ล่ะใช่ไหมลูกความรู้ที่ได้จากการศึกษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใช่ไหมลูกแล้วแต่เลยลูกปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็ได้อย่างดาราก็ได้อย่างที่พี่บอกใช่ไหมลูกนะโลกหรืออะไรต่างๆก็ได้หมดซึ่งพิสูจน์ได้ว่าถูกต้องแล้วเกิดจากการพิสูจน์ไปแล้วลูกนะ keyword คือพิสูจน์ว่าถูกต้องและจัดเป็นระเบียบหมวดหมู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ข้อนี้ก็คือถูกทุกอะไรลูกถูกทุกข้อนั่นเองพอจะได้ไหมคะ จะกากบาทหรือวงกลมก็ได้นะ ต่อไปลูก พอจะได้ไหมลูกต่อไปข้อ2นะคะข้อ2ข้อ2ก็คือข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการสังเกตการตั้งปัญหาการตั้งสมมติฐานการทดลองและการสรุปผล 1. วิธีทางการวิทยาศาสตร์นะขอไข่ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คอควายเจตคติทางวิทยาศาสตร์งองูไม่มีข้อถูกโอเคนะคะลูก กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะประกอบด้วย3กระบวนการคือ 1 วิธีทางวิทยาศาสตร์ วิธีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตึ๊ดๆมี 5 ขั้นตอน 2 3 4 แล้วก็ 5 ก็คือข้างบนเลยลูกนะ ต้องเกิดจากการอะไรก่อนลูกนะ มีการสังเกตตั้งอะไรลูก ตั้งปัญหาใช่ไหมลูก 2 ตั้งสมมุติอะไร สมมุติฐานไหมลูก แล้วก็อะไรลูก รวบรวมข้อมูลใช่ไหมลูก รวบรวมข้อมูล อันที่ 4 ก็คือวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย วิเคราะห์ข้อมูลนะลูกนะ อันที่ 5 ก็คือสรุปอะไรลูก สรุปผลนะ สรุปผลแบบนี้เป็นต้น อันนี้นะที่เป็นไปได้ก็คือเกี่ยวกับวิธีทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะคะ นะเนี่ยไปทดลองเสร็จแล้วก็ไปสรุปอะไรลูก สรุปผลแบบนี้เป็นต้นนะ ก็คือข้อไหนลูก ข้อกอไก่ก็ถูกเลยนะคะ ข้อกอไก่ก็ถูกเลย ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะมีแค่2ขั้นตอนก็คือขั้นอะไรลูก ขั้นพื้นฐานใช่ไหมลูก ขั้นพื้นฐานกับอะไรลูก ขั้นสูง ส่วนเจตคติทางวิทยาศาสตร์ก็ยังเช่นเป็นคนอะไรลูก มีความรับผิดชอบอย่างเงี้ยนะ มีความรับผิดชอบ เนี่ย แล้วก็อะไรลูก มีความมุ่งมั่นอะไรก็ว่าไปใช่ไหมลูก อย่างเงี้ยมันมีหลายอีกอันหลายอันนะ โอเคไหม พอได้ไหม พอนึกออกไหม ต่อไปข้อ3นะ ข้อ3 ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เลย กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างลูกนะ มีแก้ปัญหาไหม ไม่ใช่ ต้องตั้งปัญอะไรลูกนะ ตั้งปัญอะไรลูก ตั้งปัญหา แก้ปัญหาไม่ใช่ตั้งสมมติฐานใช่ ทดลองใช่ สรุปและแปลความใช่นะ อันนี้มันเขียนว่าการแก้ปัญหาไม่ใช่ มันต้องว่าตั้งปัญหา ไม่ใช่ไปแก้ปัญหา โอเคไหมลูก ก็ต้องตอบข้ออะไร ข้อกอไก่ ผ่านมา3ข้อแล้ว ถูกกันบ้างไหมคะลูก นะ ทำไปก่อนพี่แนนก็ได้นะ ทำไปก่อนพี่แนนก็ได้ หรือจะทำไปพร้อมกันก็ได้ ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพก็ลองทำ ไปก่อนนะ ไหนลองทำดิ ข้อ 4 5 6 7 ทำไปก่อนพี่แนนเลยนะ เดี๋ยวพี่แนนมาเฉลยแล้วก็อธิบายนะ ให้เวลา2นาทีดีไหม ไหนลองทำดู2นาทีอ่านโจทย์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอบเลยลูกนะ อ่ะมาดูข้ออะไรลูกข้อ4นะมาดูข้อ4กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นตอนใด ที่จะนำไปสู่การสรุปผลและการศึกษาต่อไป ขั้นไหนลูกขั้นไหนการรวบรวมข้อมูลใช่ไหมไม่ใช่ลูกต้องเป็นการทดลองเนี่ยลูกการทดลองถึงจะพอหนูทดลองปุ๊บรวบรวมเนี่ยยังไม่ถึงไปสรุปผลรวบรวมคือเหมือนว่าน้องมีข้อมูลไปเก็บข้อมูลมาเฉยๆโอเคไหมคะลูกการรวบรวมข้อมูลคือการที่น้องๆไปเก็บข้อมูลมาเฉยๆยังไม่ได้มีการทดลองหรือวิเคราะห์ข้อมูลนะลูกนะต้องมา ทดลองแล้วก็มาวิเคราะห์ข้อมูลก่อนถึงจะสรุปผลได้เพราะฉะนั้น ข้อ2หรือข้อขอไข่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดการสังเกตเนี่ยเป็นขั้นแรกเลยลูกเป็นขั้นตอนแรกเลยการหาความสัมพันธ์ของข้อเท็จจริงอันนี้ไม่มีนะลูกนะอันนี้ไม่มี ต่อไป ข้อ5ข้อใดไม่ใช่ประสาทสัมผัสทั้ง5หูจมูกประสาทสัมผัสทั้ง5มีอะไรบ้างมาทวนกันก่อนประสาทสัมผัสทั้ง5มีอะไรบ้าง1ตา2หู3พูดไปพร้อมกันลูกจมูก4ลิ้น แล้วก็5คือผิวอะไรลูกผิวหนัง โอเคไหมคะลูก5ก็คือผิวหนังข้อไหนที่มันไม่ได้อยู่ใน5ตัวเนี้ยตอบเลยลูกคืออะไร ปากลูกปากตาไม่ใช่ลูกนะปากตาเนี่ยไม่ได้อยู่ในประสาทสัมผัสทั้ง5ปากไม่ได้อยู่แต่ลิ้นน่ะอยู่โอเคไหมลูกแต่ตัวปากเนี่ยไม่ได้อยู่โอเคไหมคะนะ หูจมูกใช่ผิวกายก็คือผิวหนังนั่นแหละลูกนะตานะคะหูลิ้นใช่เพราะนั้นก็ตอบข้ออะไรลูกคอควาย เอาต่อไปข้อ6ลูกต่อไปข้อ6ข้อ6ข้อใดไม่เป็นวิทยาศาสตร์ข้อใดไม่เป็นวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์คืออะไร พูดให้พี่ชื่นใจก่อนนะ วิทยาศาสตร์ก็คือการศึกษาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามีขั้นตอนมีเหตุผลสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริง นะเนี่ย กอไก่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์พิสูจน์ได้ไหมได้โอเคเป็นวิทยาศาสตร์แต่เขาถามข้อไหนที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์น้องๆบางคนบอกหนูตอบไปแล้วโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่ใช่นะเขาถามว่าไม่เป็นลูกไม่เป็นต่อไปข้อขอไข่น้ำเกิดจากแก๊สไฮโดรเจนแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยนะเขียนภาษาทางวิทยาศาสตร์ก็คือนี่ นะไฮโดรเจนก็คือตัว H เนี่ยห้อย2โอเคไหมลูกแก๊สไฮโดรเจนและออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจนก็คือแก๊สออกซิเจนก็คือ O ห้อย2เนี่ย รวมตัวกันน้ำเกิดจากแก๊สอะไรลูก ไฮโดรเจนกับออกซิเจนรวมตัวกันจริงไหมลูกจริงสิลูกเพราะว่าอะไรนะสมการของน้ำนะถ้าหนูเรียนเติบโตขึ้นไปอีกหน่อยหนูก็จะได้เรียนสมการของน้ำอย่างเข้มข้นแต่วันนี้พี่แนนขอเกริ่นๆไปก่อนนะคะก็คือแก๊สไฮโดรเจนบวกกับออกซิเจนเมื่อเขามาเจอกันเมื่อไหร่เขาจะกลายเป็นอะไรทันทีลูก เป็น H อะไรทันทีเลย H2O ทันทีเลยนะก็คือเป็นน้ำทันทีเลยนะคะ อันนี้ก็คือสมการการเกิดน้ำนะคะ ถามว่าแล้วน้ำแยกเป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจนได้ไหมได้ลูกเดี๋ยวไปเรียนกับพี่ม.3 โอเคไหมคะ <laughs> นะคะข้อคอควายนะตกลงข้อขอไข่ใช่ไหมใช่โอเคต่อไปข้อคอควายแม่เหล็กขั้วเดียวกันเกิดแรงผลักกัน เคยรู้จักเรื่องแม่เหล็กไหมใช่นะแม่เหล็กจะมีขั้วอะไรลูกขั้วเหนือกับขั้วใต้ใช่ไหมขั้วเหนือก็คืออะไร N ใช่ไหมลูกขั้วใต้ก็คือ เสานะคะเสานะคะนะเมื่อมันมาเจอกันโอเคไหมลูกมันมาเจอกันแบบเนี้ย นะมันมาเจอกันขั้วใต้มาเจอกับขั้วใต้สมมุตินะมันจะผลักกันแต่ถ้าตรงเนี้ยนะคะเป็นไรลูกเหนือกับใต้เหมือนกันแต่ตรงเนี้ยเป็นไรลูก เนี่ย เป็นเหนือกับใต้แบบเนี้ยคือตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันคนละขั้วกันอย่างเงี้ยมันจะดูดกันลูกดูดกันอันเนี้ยผลักกัน นะคะผลักกัน ต่อไปข้ององูคนทำดีตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ไปที่อื่นได้ไหมลูก <laughs> ไม่ใช่ข้อคอควายโอเคถูกนะข้อควายถูกนะโอเคไหมคนทำดีตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ นะคนทำดีไปแล้วตายแล้วไปนิพพานได้ไหมพระพุทธเจ้าไปนิพพานนะอันนี้เรายังพิสูจน์ไม่ได้นะคะที่คืออาจจะพิสูจน์ได้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า เป็นอย่างไรนะคะมันเป็นเรื่องที่ บางคนนะคะยังพิสูจน์ไม่ได้เพราะว่าการที่เป็นวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ได้นะต้องมีการทดลองวิเคราะห์นะคะวิจัยนะคะ แบบนี้เป็นต้นโอเคอันนี้ก็ยังไม่ถูกนะคะลูกนะอันนี้ก็ต้องตอบข้ององู โอเค ไปข้อสุดท้ายนะคะของเรื่องนี้แล้วนะคะข้อสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วเย่ดีใจไหมคะดีใจ <laughs> ข้อ 7 นะคะ ข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะของบุคคลที่มีเจตคติทางวิทยาศาสตร์ ก็คือไม่ได้ คือเขาเรียกว่าจิตวิทยาศาสตร์นั่นแหละ ไม่ได้มี ความเป็นนักวิทยาศาสตร์เลย คนไหนเนี่ยนะ ไม่ใช่เนี่ย ไม่มีเลย ไม่ใช่คนไหนดี เป็นคนมีเหตุผล ใช่ไหม โอ้ ต้องมีเหตุผลสินะ เป็นคนช่างสังเกต ใช่ เพราะเราเรียนมาเป็นคนช่างสังเกต เป็นคนอยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นเรื่องของชาวบ้านน่ะเหรอ โอเค ข้อนี้เอาไว้ก่อนดูแม่งๆนะ เป็นคนละเอียดรอบคอบ ใช่สิ ไตร่ตรองรอบคอบ ใช่ แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่นะ อยากรู้อยากเห็นกับ ช่างสงสัย ช่างสังเกตไม่เหมือนกันนะลูก อยากรู้อยากเห็นคือบางทีอยากรู้อยากเห็นในเรื่องที่มันไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ โอเคไหมลูก แต่เป็นคนช่างสังเกตหมายความว่า ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนใช่ไหมลูก มีคนช่างสังเกตนะ เป็นคนช่างสงสัยเพื่อจะได้นำมาเป็นไงลูก นำมาเป็นสมมติฐานเราได้ใช่ไหมลูกนะ เป็นการทดลอง พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์แบบนี้เป็นต้น โอเค สรุป นะคะ วันนี้ใครได้เท่าไหร่บ้างนะคะ ส่งนะคะ มาให้พี่แนนดูบ้างนะคะ ว่าวันนี้ได้7เต็ม7เลยนะคะ บทเรียนแรกนะคะ ส่วนใครที่นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ หรือได้คะแนนน้อย น้องๆต้องไปทบทวนนะคะ ไปทบทวนนะคะ มากกว่าคนอื่นนิดนึงนะลูกนะ แล้วบทต่อไปน้องๆก็จะทำได้ดีมากกว่านี้ ส่วนคนที่ได้คะแนนดีแล้วนะคะ 6-7 ขึ้นไป น้องๆก็ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะลูกนะ เพราะ บทที่2นะคะ ก็จะไม่เหมือนกับบทแรกและก็ ขอให้ ดำรงความดีนี้นะคะ การตั้งใจเรียนนี้ไปตลอดนะคะ แล้วก็จะน้องๆก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเรียนนะ ในเรื่องของเรื่องต่างๆในชีวิตอย่างแน่นอน โอเคค่ะ